บรรยากาศการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าของคนในวงการบันเทิงนะคะ ซึ่งหลายคนเลยค่ะที่ไปใช้สิทธิ์กันนะ ไม่ว่าจะเป็น ‘ชมพู่ อารยา’ค่ะ ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตเลือกตั้งที่ 1 เขตบางรักตั้งแต่เช้าเลยนี่ก็มีภาพออกมา นี่เราที่นอกจากดูการเลือกตั้งแล้วยังดูแฟชั่นแม่ชมด้วยนะ คนต่อมาณเดชน์ค่ะ แล้วก็ ‘แม่แก้ว’ คือเนี่ยเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่ขอนแก่น ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนวัดธาตุทอง
ใกล้ๆ
เฮ้ นี่คือเสียงของเด็กวัดไม่ใช่
เขาลงคลิปก็ใช้เพลงนี้นะฮะเห็นน่ารักอยู่
เหรอ อ่ะวูดดี้ค่ะ คุณวูดดี้พิธีกรชื่อดังนี่ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าด้วยเช่นกัน โอ้ชัดเจนเนาะ
อะไรคือชัดเจน
สีเสื้อเขาเห็นชัดเจนดี
อ๋อก็เมื่อวานวันอาทิตย์ไง
วันเขาใส่สีอะไร
สีส้ม
วันอาทิตย์สีอะไร
วันอาทิตย์สีส้ม
วันอาทิตย์สีส้ม
เอาวันอาทิตย์สีแดงวันอาทิตย์สีแดง
เลิศเนาะอ่ะส่วนหนุ่มเก่งทัชยะค่ะนี้ก็ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่สำนักงานเขตสายไหม แล้วก็โพสต์บอกว่าเป็นการเลือกตั้งที่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ทำการบ้านมันหนักด้วยเนาะจริงๆ เพราะว่าคนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วบางคนนอกเขตด้วยก็ต้องจำหมายเลขสสเขตของตัวเองที่ต่างจังหวัดอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ยังไม่รวมกับ สีม่วงสีเขียวอะไรอีกนะ อ่ะหญิงแย้ค่ะนนทพรนี่ ขาวผ่องขนาดนี้แต่ก็ยังฝ่าแดดร้อนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตบางนาพร้อมกับข้อความนะบอกว่าขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ขาวสะอาดเหมือนเสื้อผ้าที่แย้ใส่มานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
เออ
ต่อสู้กับความร้อนของอากาศด้วยค่ะ ขนาดเราเดินทางมาแค่แป๊บเดียวยังแทบเป็นลม แต่พี่ๆเขาต้องอยู่ทั้งวันเลยเขาใส่เครื่องแบบด้วยนะ
อืม
สู้ๆนะคะใส่แมสกันมาด้วยค่ะ
เขาบอกฝุ่นเยอะนะฮะยายก็บอกมานะฮะนอกจากนี้ยังมีดารารุ่นใหม่อีกหลายต่อหลายคนเลยฮะที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นยาย่าอุรัสยา ยาย่าเนี่ยก็ไปที่เลือกตั้งล่วงหน้าเหมือนกันนะฮะแม่ปาก็ได้ลงสตอรี่บอกว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วกลับบ้านได้เขาบอกว่าเขตชลบุรีคนไม่เยอะค่ะนะฮะเพราะรายชื่อของยาย่าอยู่ที่ชลบุรีนะฮะแต่อันนี้ใช้สิทธิ์เรื่องล่วงหน้านะฮะ
ภูมิลำเนาอยู่ที่นั่นนะ
ใช่คุณไอซ์อภิสดานะฮะก็ไปเลือกตั้งที่ภูเก็ตเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไป
ตอนนี้อยู่ภูเก็ตใช่ไหม
อยู่ภูเก็ตเขาไปเลี้ยงลูกอยู่ที่นั่นนะฮะก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคุณฟุกกพลแล้วก็ลูกชายน้องอาชีนะฮะก็ไปเลือกตั้งเหมือนกันเฟย์นะฮะเฟย์ของแฟนของคุณบอยปกรณ์เนี่ยก็มาเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนะฮะที่เขตดุสิตกรุงเทพ
เยอะนะ วันนั้นเลิกดีมีอีเวนต์เยอะเหรอ
เยอะ ใช่ขณะที่คนบันเทิงอีกหลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเด็กดารารุ่นใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นธนสิทธิ์อันนี้ก็ไปที่สยามพารากอนนะฮะเมื่อวานนี้หน่วยเลือกตั้งสยามพารากอนก็เลิศนะเรารู้สึกว่าอุ้ย
เนี่ย
ดูตัวเองแบบอุ้ยฉันเลือกตั้งที่ไหนเลือกตั้งที่สยามพารากอนอะไรอย่างงี้เธอ
คึกคักคึกคัก
ฉันเลือกตั้งที่ศาลเจ้า
จริงเหรอ
ศาลเจ้าตรงข้างคอนโด
เหรอ
ศาลเจ้า
ของฉันอวดหน่อยของฉันเลือกที่กรมปศุสัตว์
ที่ไหน ตรงไหนอะ
ก็ข้างบ้านฉันเลย
ข้างคอนโดข้างบ้านเหมือนกันเมื่อวานนี้ยังมีน้องวอนะฮะหยินวอววรรณรัตน์เนี่ยแหละก็ไปเลือกตั้งเหมือนกันน้องโชกุนวงพ็อกซี่อย่างนี้ก็ไปเลือกตั้งล่วงหน้านะฮะมีลูกฉันก็ไป
น้องมิก
มิกก็ไปมิกเลือกตั้งใกล้บ้านนะแต่มิกบอกว่า2 ชั่วโมง
รถติดเนาะ
2 ชั่วโมงคือขนาดหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าของมิกอยู่ใกล้บ้านมากๆนะฮะเจ้าตัวบอกโอ้โห2 ชั่วโมง40 นาทีอ่ะก็ขับรถไปแล้ว2 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ประมาณ10 นาทีอะไรอย่างนี้
10 นาที
ไปนั่งรอไปกินไอติมเย็นๆอะไรอย่างนี้
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะที่ไม่ใช่แค่เฉพาะคนบันเทิงเท่านั้นแต่ว่าคนไทยนี่แหละ ตื่นตัวกับการออกไปใช้สิทธิ์กันนะคะนี่ขนาดเป็นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าต้องผ่านการลงทะเบียนมาก่อนและคนที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าตามที่ลงทะเบียนไว้ไม่มีสิทธิ์มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่
อ่ะ
14 พฤษภาคมวันอาทิตย์หน้าแล้วนะคะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะเพราะว่าคุณได้ทำการขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วแต่ว่าถ้าไม่อยากให้โดนตัดสิทธิ์
ใช้ ก็ไปแจ้งได้
ทางการเมืองต่างๆก็ไปแจ้งถึงเหตุจำเป็นต่างๆได้
7 วันหลังจากวันเลือกตั้งนะฮะและก่อนหน้าอีก7วันก็คือแจ้งก่อนหน้าวันเลือกตั้งก็ได้หรือหลังก็ได้7วันนะฮะว่าทำไมเราถึงไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้นะฮะ
จะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองในวาระโอกาสต่อไปคือเราก็ไม่รู้หรอกนะ
2 ปีเนี่ยเขาตัดสิทธิ์2ปีนะฮะ
ใช่เราไม่รู้นะว่าต่อไปเราอาจจะแบบ มีแรงกระตุ้นอะไรที่ทำให้เราอยากทำงานการเมืองหรือเราต้องใช้สิทธิ์ของเราในการทำอะไรหรือเปล่าฉะนั้นไปใช้สิทธิ์กันนะคะเชื่อว่าหลายคนตื่นตัวแหละเพราะว่าแบบ มันมีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะในครั้งนี้มันจะเป็นตัววัดอะไรแต่หลายๆอย่างนะคะ
มันสนุกสนาน คือแบบเราติดตามคือแบบโอ๊ยแบบมันก็สนุกนะมันแบบเป็นน่าติดตามมาก
การเมืองเป็นเรื่องของทุกคน
ใช่ไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะผู้ใหญ่นะฮะก็
ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือเปล่า